ผมย่างมาดีด้วยนะครับ ด้วยนะครับต้องขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับท่านวัฒนธรรมอำเภอคำเขื่อนแก้ว นะครับรวมไปถึงนะครับหลายๆท่านนะครับที่เดินทางมาร่วมในวันนี้เพื่อเป็นเกียรติในงานนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านประธานสภา นะครับท่านรองประธานสภาท่านเลขาท่านสมาชิก นะครับรวมไปถึงท่านกำนันสมัยขันสำลิดนะครับกำนันตำบลย่อท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน นะครับท่านรองปลัดนะครับการยุทธของวงเจ้าหน้าที่บุคลากรทุกคนนะครับ รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกคณะทุกนะครับ ทุกหมู่บ้านนะครับที่ได้เดินทางมาร่วมในงานในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ครับ
รวมทั้งสถานศึกษานะคะจากโรงเรียนชุมชนย่อวิทยาจากโรงเรียนราชานุเคราะห์ที่ 28 จังหวัดยโสธรของเรานะคะให้การสนับสนุนวัฒนธรรมประเพณีนี้ สาววัยทีนนะคะ ดูจากคนถือป้ายนะคะ ขอบคุณคุณชยพลคำวังผู้บริหารสนามชนไก่นครย่อสเตเดียมขอบคุณคุณสราวุฒิจงอักษรว่าที่ผู้สมัครพรรคไทยสร้างไทย ขอบคุณอินสุไนท์ขอบคุณภาคีเครือข่ายที่ทำให้กิจกรรมในวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดี ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยดำรง ให้ประเพณีนี้อยู่คู่กับชาวตำบลย่อต่อไปค่ะ ขณะนี้เป็นการโชว์ลีลาของสาววัยทีน ท่ามกลาง แสงจันทร์ นวลผ่องนะคะ อากาศดีดนตรีไพเราะ กับลีลาอันอ่อนช้อย
สำหรับสาววัยทีนะครับคณะนี้นะครับ โดยการซ้อมของคุณพี่ทองแดงของเรานะครับก็ซุ่มซ้อมมาเป็นเวลาแรมเดือนแล้วนะครับ <laughs> ซึ่งทางนะครับสปอนเซอร์ใหญ่นะครับทางผู้จัดการสนามชนไก่นะครับก็ให้เวลาซ้อมมาแรมเดือนแล้วนะครับ วันนี้ก็จะโชว์ลีลาอย่างเต็มที่เลยนะครับ
หลังจากสาววัยทีนได้โชว์ลีลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ จะเรียนเชิญทุกคณะพร้อมกันที่ลานตรงนี้นะคะเพื่อทำพิธีเปิดและก็มอบรางวัลตามลำดับต่อไปซึ่งประธานในพิธีท่านก็ได้ให้เกียรติและก็มาพร้อมณบริเวณนี้แล้วค่ะโดยท่านนายอำเภอคำเขื่อนแก้วท่านยุพินภัทรกุลพงศ์ค่ะ เป็นการรวมแรงรวมใจของชาวตำบลย่อ ขอบคุณทุกท่านที่เดินทางมา จากต่างจังหวัดนะคะ เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะ ถือโอกาสกลับบ้าน กิจกรรมในวันนี้เราดูแลทุกท่านด้วยความห่วงใย โดยมาตรการป้องกันโควิด -19 รู้สึกว่าลานไฟจะมีหนุ่มๆรายล้อมนะคะไวทีบริหารส่วนตำบลย่อ นางสุภารัตน์ปการะโต รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลย่อ นายประจักษ์ล้วนศรีเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลย่อ ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากท่านยุพินภัทรกุลพงศ์นายอำเภอคำเขื่อนแก้ว ได้เดินทางมาเพื่อเป็นประธานในการเปิดงานในวันนี้
ครับสำหรับงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวตำบลย่อในปีนี้นะครับ ทางผู้จัดงานเองนะครับ ก็ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับท่านนายอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับท่านยุพินพัฒนคุณพงศ์ได้เดินทางมาเป็นประธาน อีกครั้งนะครับยังได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้านะครับท่านเจ้าคณะอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับท่านพระครูเหมศิลคุณนะครับรวมไปถึงท่านพระเดชพระคุณเจ้านะครับท่านพระครู ขอประทานอภัยนะครับพระเดชพระคุณเจ้าท่านพระครูเมธีธรรมบัณฑิตนะครับเจ้าคณะอำเภอคำเขื่อนแก้ว ได้ เมตตานะครับมาร่วมนะครับชม งานประเพณีในครั้งนี้ด้วยอีกครั้งนะครับได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้าเจ้าคณะตำบลย่อนะครับท่านพระครูเหมศิลคุณนะครับรวมไปถึงนะครับพระคุณเจ้านะครับสามเณรที่เดินทางมาร่วมชมงานในวันนี้ ทางผู้จัดงานก็นะครับรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างสูงนะครับ ดังนั้นแล้วรวมไปถึงพี่น้องนะครับชาวตำบลย่อทุกท่านทุกคนที่อยู่ในบริเวณงานแห่งนี้นะครับก็ร่วมเป็นเกียรติในงานครั้งนี้ร่วมกันนะครับ หลังจากเสร็จคณะโตนะครับคณะนี้แล้วทุกคณะเราก็จะร่วมนะครับเข้าแถวร่วมกันจากนั้นนะครับก็จะกล่าวรายงานต่อท่านประธานนะครับถึง การจัดงานในครั้งนี้ จากนั้นท่านประธานก็จะได้กล่าวให้โอวาทนะครับและกล่าวเปิดงาน หลังจากนั้นก็มอบรางวัลนะครับ โดยท่านประธานก็จะได้มอบรางวัลให้กับคณะนางรำนะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุนนะครับ ในงานประเพณีครั้งนี้นะครับก็จะได้มอบรางวัลให้กับทุกคณะที่มาร่วมงานในครั้งนี้ โดยพร้อมเพรียงกัน สำหรับนะครับนางรำคณะนี้นะครับสาวไวทีน นางป้ายนะครับ ซึ่งเป็นนางสาว ตอนนี้หนุ่มๆล้อมรอบอย่างมากเลยนะครับ วันนี้นางป้ายนะครับ สาวไวทีนมีหนุ่มๆมาล้อมรอบนะครับ มากหน้าหลายตา
ขอบคุณทุกภาคส่วน ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่าตายายนะคะ ชาวตำบลย่อของเรานะคะ ท่านคงภาคภูมิใจในความสามารถในการดำรงอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามให้อยู่คู่กับตำบลย่อของเรานะคะ ท่านได้มาเห็นหรือที่ท่านใดที่มาไม่ได้ได้ยินเสียงกลองก็คงจะทำให้ท่านได้อายุยืนมากยิ่งขึ้นไปนะคะ ในการอนุรักษ์วัฒนธรรมตรงนี้ไว้ ให้คู่กับตำบลย่อของเราต่อไป ปีนี้เราจัดปีหน้าเราไม่ขาดแน่นอนต้องมีต่อไปนะคะ
ครับผม